นี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ พี่เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟเนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะ เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆตัวนี้ งานนะคะ พี่จะเป็นคอปกนะ แล้วก็ซิปตรงนี้จะรูดได้จริงนะคะ พี่มีหมุกตุ้งติ้งแบบนี้ด้วย แขนนะพี่ใส่สบายไม่ต้องกลัวนะคะ งานเป็นของสาวอวบนะ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างนะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้สวยๆแบบนี้เลย ผ้าดีมากๆ ตัวนี้เป็นผ้าเทพเลยลูกค้าใส่คุ้มๆ ตัวนี้อยากให้ลองค่ะ ใส่ยาวคุ้มมากๆนะ ผ้าไม่ย้วย ดีมากๆตัวนี้นะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 ความยาวชุด 49 นิ้วนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆสบายเอ้ยเป็น feel ใส่สบายแบบนี้เลยนะพี่ ตัวนี้ให้พี่พิเศษ แค่ 229 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 229 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสนะ แล้วตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่ตัวนี้มันจะออกเป็นสีฟ้านะ ลูกค้าเป็นสีแบบฟ้าครามนะคะ ตัวนี้ขอเรียกสีฟ้าแล้วกันนะ มันจะออกเป็นเหมือนฟ้าน้ำเงินนะลูกค้าตัวนี้นะคะ พื้นเป็นสีฟ้าน้ำเงินแล้วก็ลายเป็นแบบนี้นะ ให้แค่ 229 เท่านั้นเรียกสีฟ้านะคะ ลูกค้าจะได้เรียกง่าย ๆ นะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่เรียกว่าสีแดงเป็นแดงเลือดหมูนะ พื้นเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูและลายเป็นแบบนี้นะคะ สีนี้ค่ะ พี่จะเรียกว่าสีเทานะคะ พี่พื้นเขาจะเป็นสีเทานะ เป็นเทาสว่างนะคะ พี่สวยๆเลย 229 เท่านั้น และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พื้นของเขาเป็นสีดำนะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นชุดเดทคุ้มมากๆ ใส่ยาวๆเลยค่ะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่พื้นเป็นสีดำนะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่พื้นของเขาจะเป็นสีเทาเป็นเทาสว่างสวยๆเลยนะ สีนี้หายากนะลูกค้า แล้วก็สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พื้นของเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้จะขอเรียกสีฟ้านะ พื้นเขาเป็นสีฟ้าโทนแบบออกน้ำเงินนะคะ พี่ตัวนี้สวยมากๆเลย ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆเลยนะนี้ค่ะ พี่เป็นชุดเดรสนะคะ พี่เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟเนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะ เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆ เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆตัวนี้ งานนะคะพี่จะเป็นคอปกนะ แล้วก็ซิปตรงนี้จะรูดได้จริงนะคะ พี่มีหมุกตุ้งติ้งแบบนี้ด้วย แขนนะพี่ใส่สบายไม่ต้องกลัวนะคะ งานเป็นของสาวอวบนะ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างนะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้สวยๆแบบนี้เลย ผ้าดีมากๆ ตัวนี้เป็นผ้าเทพเลยลูกค้าใส่คุ้มๆ ตัวนี้อยากให้ลองค่ะ ใส่ยาวคุ้มมากๆนะ ผ้าไม่ย้วย ดีมากๆตัวนี้นะคะพี่ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 ความยาวชุด 49 นิ้วนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายสบายสบายเป็น feel ใส่สบายแบบนี้เลยนะพี่ ตัวนี้ให้พี่พิเศษ แค่ 229 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 229 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสนะ แล้วตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่ตัวนี้มันจะออกเป็นสีฟ้านะ ลูกค้าเป็นสีแบบฟ้าครามนะคะ ตัวนี้ขอเรียกสีฟ้าแล้วกันนะ มันจะออกเป็นเหมือนฟ้าน้ำเงินนะลูกค้าตัวนี้นะคะ พื้นเป็นสีฟ้าน้ำเงินแล้วก็ลายเป็นแบบนี้นะ ให้แค่ 229 เท่านั้นเรียกสีฟ้านะคะ ลูกค้าจะได้เรียกง่าย ๆ นะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่เรียกว่าสีแดงเป็นแดงเลือดหมูนะ พื้นเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูและลายเป็นแบบนี้นะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเรียกว่าสีเทานะคะ พี่พื้นเขาจะเป็นสีเทานะ เป็นเทาสว่างนะคะ พี่สวยๆเลย 229 เท่านั้น และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พื้นของเขาเป็นสีดำนะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นชุดเดทคุ้มมากๆ ใส่ยาวๆเลยค่ะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่พื้นเป็นสีดำนะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่พื้นของเขาจะเป็นสีเทาเป็นเทาสว่างสวยๆเลยนะ สีนี้หายากนะลูกค้า แล้วก็สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พื้นของเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้จะขอเรียกสีฟ้านะ พื้นเขาเป็นสีฟ้าโทนแบบออกน้ำเงินนะคะ พี่ตัวนี้สวยมากๆเลย ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆด้วยนะ